ดูรายละเอียดนะคะของบทที่ 6 ที่ว่าด้วยเรื่องการออกแบบการวัดตัวแปร measurement design การออกแบบการวัดตัวแปรก็เป็นการวางแผนค่ะว่าในการวิจัยครั้งนั้นน่ะเราต้องการศึกษาตัวแปรอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ค่าของตัวแปรแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่งการที่เราจะวัดค่าของตัวแปรได้ เราจะต้องกำหนดเครื่องมือวัดตัวแปรนั้น การจะกำหนดหรือการจะสร้างเครื่องมือได้ เราก็ต้องมานิยามตัวแปรให้มันชัดเจนก่อนนะ แล้วเราก็จะต้องแล้วก็สร้างเครื่องมือให้สอดคล้องกับนิยามนะคะ หลังจากนั้นเราก็ต้องมาหาคุณภาพของเครื่องมือนะคะ ซึ่งหัวข้อแรกเนี่ยเราจะพูดถึงเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย ซึ่งหัวข้อนี้นะคะ ครูได้อธิบายไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ EP 13 เดี๋ยวครูเปิดให้ดูนะคะ EP 13 ตรงนี้ค่ะ คือคลิปนี้นะคะ ครูก็จะอธิบายค่อนข้างละเอียดนะคะ เราก็ไปตามฟังได้ เครื่องมือในการวิจัยมันก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของตัวแปรที่เราต้องการศึกษา ในกรณีถ้าตัวแปรของเราเป็นความรู้ความสามารถทางด้านสมอง เราก็จะใช้แบบทดสอบนะคะ ถ้าเป็นความรู้สึกนึกคิดเป็นความคิดเห็น เราก็จะใช้แบบสอบถามหรือที่เราเรียกว่า questionnaire ถ้าเป็นพฤติกรรมนะคะ เป็นการกระทำเราก็จะใช้การสังเกต observation แต่ถ้าเป็นความรู้สึกนึกคิดด้วย แล้วก็เป็นความรู้ความสามารถทางด้านสมองด้วย เราก็จะใช้แบบสัมภาษณ์ อย่างนี้เป็นต้นยังไงก็ตามไปฟังในคลิปนะคะ เมื่อกี้นะคะ คราวนี้เราลองมาดูเครื่องมือโดยทั่วไปนะคะ เราก็จะต้องขั้นแรก ขั้นที่1นะคะ เราต้องกำหนดสิ่งที่เราต้องการวัดก่อน หรือกำหนดตัวแปรก่อน เช่น ความมีวินัย ผลสำเร็จทางการเรียน หรือคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง หลังจากนั้นเราก็ต้องมาออกแบบแล้วก็สร้างเครื่องมือโดยนะคะ เราต้องกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการให้ชัดเจน เห็นเป็นรูปธรรมวัดได้สังเกตได้ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกว่าเราจะสร้างเครื่องมือแบบไหนให้สอดคล้องกับตัวแปรของเรานะคะ กรณีถ้าเป็นข้อสอบเราก็จะต้องสร้างข้อคำถามนะคะ ให้มันสอดคล้องนะคะ กับจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมกับเนื้อหา เลือกได้แล้วนะคะ เราก็ระบุข้อนะคะ แล้วเราก็ลงมือสร้าง หลังจากนั้นเราต้องเอาไปตรวจสอบความสอดคล้องของเครื่องมือ หรือที่เราเรียกกันว่า IOC นะคะ ก็คือเอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญจำนวน 3 ท่านขึ้นไปนะคะ พิจารณาว่าข้อคำถามหรือข้อสอบของเราเนี่ยที่เราสร้างขึ้นมาแต่ละข้อสอดคล้องกับนิยามไหม แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาผลการตอบนะคะของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาหาค่า IOC ซึ่งเดี๋ยวจะพูดต่อไปนะว่าหาได้ยังไง ซึ่งค่า IOC เนี้ยนะคะ มันจะต้องมากกว่า 0.5 ขึ้นไปถึงจะใช้ได้ เราก็คัดเลือกข้อคำถามที่มีค่า IOC เกิน 0.5 นะคะ เอาไป try out เอาไปทดลองใช้กับกลุ่มที่มีลักษณะคล้ายกับกลุ่มตัวอย่าง แต่ไม่ใช่กลุ่มตัวอย่างนะคะ เพื่อเอามาหาค่ากรณีถ้าเป็นข้อสอบเราก็จะเอามาหาความยากกับอำนาจจำแนกนะคะ แล้วเราก็คัดเลือกข้อที่มีค่าความยากกับอำนาจจำแนกผ่านเกณฑ์เพื่อเอาไปหา reliability หรือความเชื่อมั่น หลังจากนั้นเราก็เอาเครื่องมือเนี่ยนะคะไปเก็บข้อมูลกับกลุ่มตัวอย่างละ ได้ข้อมูลมาก็จะเอามาวิเคราะห์นะคะ หาความเชื่อมั่นอีกทีนึง และก็เอามาหาความเที่ยงตรง ขั้นนี้เราก็จะเป็นการวิเคราะห์เครื่องมือทั้งฉบับ นะคะ แล้วเราก็ปรับปรุงเอาไปใช้ในครั้งต่อไป ในการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือเนี่ยนะคะเขาพิจารณาอะไรบ้าง ตัวแรกนะคะเขาเรียกว่าดัชนีความยาก difficulty index มันเป็นสัดส่วนของจำนวนผู้ที่ตอบข้อนั้นถูก นะคะต่อจำนวนผู้ตอบทั้งหมด มันคือ proportion เพราะฉะนั้นเขาเลยใช้ตัวย่อว่า P ความยากมีค่าระหว่างตั้งแต่ 0 ถึง 1 นะคะ ถ้า P เข้าใกล้ 0 นั่นแสดงว่าข้อสอบข้อนั้นยากมากๆเลย นักเรียนทุกคนตอบผิด <laughs> แต่ถ้า P เนี่ยเท่ากับ 1 ก็เป็นข้อสอบที่ง่ายมากนะ ทุกคนตอบถูกหมดเลย นะคะ มันวิธีการคำนวณความยากมีอยู่ 2 ลักษณะ 2 แบบ แบบแรกคำนวณจากคนทั้งหมด นะคะ ก็คือจำนวนคนที่ตอบข้อนั้นถูกหารด้วยคนทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่น มีคนทั้งหมด 10 คน ตอบข้อนั้นถูก 8 คน ความยากก็คือ 0.8 0.8 ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ใช้ได้อยู่ ความยากที่ใช้ได้ก็คือ 0.2 ถึง 0.8 นะคะ อันนี้คือยอมรับได้ แต่ถ้าความยากที่ perfect ที่สุด ข้อสอบอาจจะถามก็ได้ว่า ข้อสอบที่มีความยากที่ perfect หรือความยากที่ในอุดมคติเท่าไหร่ก็ ต้องตอบว่า 0.5 เพราะว่ามัน ครึ่งๆนะตอบถูกครึ่งหนึ่งตอบผิดครึ่งหนึ่งนะคะ คำนวณอีกแบบหนึ่งก็คือจากคะแนนกลุ่มสูงกลุ่มต่ำ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวมันจะไปสอดคล้องกันกับการหาค่าอำนาจจำแนก ก็หาได้จากสูตรนี้นะคะ p เท่ากับ h บวก l ส่วน 2n เมื่อ h คือจำนวน คนตอบถูกในกลุ่มสูง h ย่อมาจาก high L คือคนจำนวน คนในกลุ่มต่ำที่ตอบข้อนั้นถูกนะคะ n คือจำนวนคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง คุณภาพข้อที่ 2 เขาเรียกว่าค่าอำนาจจำแนกนะคะ discrimination การตรวจสอบค่าอำนาจจำแนกเนี่ยจะเป็นการทดสอบว่าข้อคำถามนั้นนะคะสามารถจำแนกหรือแยกคนออกเป็นกลุ่มๆได้ไหม เช่นนะคะถ้าเป็นข้อสอบ ข้อสอบนั้นสามารถแยกเด็กออกเป็นกลุ่มเก่งกลุ่มอ่อนได้หรือเปล่า หรือถ้าเป็นแบบสอบถามเรื่องความมีวินัย หรือความรับผิดชอบ นะคะแบบสอบถามนั้นข้อนั้นสามารถแยกเด็กออกเป็น2กลุ่มได้ไหมคือกลุ่มที่มีความรับผิดชอบกับไม่มีความรับผิดชอบ อันนี้คืออำนาจจำแนกชื่อก็บอกแล้วนะอำนาจจำแนกก็คือแยกออกเป็นได้2กลุ่ม วิธีการหาค่าอำนาจจำแนกมันสามารถหาได้หลายวิธีมากเลยนะคะวิธีที่1หาจากดัชนีอำนาจจำแนกหรือ discriminant index ซึ่งปกติเราจะใช้ตัว R R เล็ก ดัชนีอำนาจจำแนกเป็นการหาอำนาจจำแนกของแบบทดสอบนะคะเพื่อดูว่าข้อสอบข้อนั้นสามารถแยกคนเก่งคนอ่อนได้ไหม ดังนั้นดัชนีอำนาจจำแนกจะมีค่าตั้งแต่ -1 ถึง 1 ข้อไหนเข้าใกล้ 1 แสดงว่า จำแนกได้ดีมีอำนาจจำแนกสูง ข้อไหนเข้าใกล้ 0 แสดงว่าจำแนกไม่ดี และข้อไหนค่าอำนาจจำแนกติดลบแสดงว่าข้อนั้นจำแนกกลับทางหรือจำแนกในทิศทางตรงกันข้าม ก็คือเป็นไงคะแทนที่เด็กข้อนั้นน่ะแทนที่เด็กเก่งจะตอบถูกเด็กอ่อนจะตอบผิดกลับกลายเป็นว่าเด็กเก่งตอบผิดเด็กอ่อนตอบถูกอย่างนี้เป็นต้น ข้อสอบอาจจะถามแหละว่าสมมติข้อสอบอาจจะมีสถานการณ์มาแล้วก็ให้ค่าอำนาจจำแนกออกมา แล้วก็ให้แปลความหมาย เช่นอำนาจจำแนก -.29 หมายความว่ายังไงใช้ได้ไหมหรือมันมีความหมายว่ายังไงอะไรเงี้ยนะคะอำนาจจำแนกที่ใช้ได้ก็คือตั้งแต่ 0.2 ขึ้นไปเนี่ยอันเนี้ยใช้ได้ แต่ถ้าน้อยกว่า 0.2 ก็คือต้องตัดทิ้ง นะคะงั้นสูตรการหาดัชนีอำนาจจำแนกมันจะมีลักษณะคล้ายกันกับค่าความยากนะคะ อันนี้คือ P คือความยากแต่ถ้าอำนาจจำแนกจะเป็นสูตรนี้ คือจำนวนคนในกลุ่มสูงตอบถูกลบกับจำนวน คนที่อยู่ในกลุ่มต่ำตอบถูกหารด้วย จำนวนคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งตัวอย่างนี้นะสมมุติครูมี10คน ครูก็ตรวจให้คะแนนนะอันนี้คนที่1คนที่1 2 3 4 5 10แล้วอันนี้ข้อสอบนะมี10ข้อ ครูก็ตรวจให้คะแนนก่อนค่ะคนที่1คะแนนเต็มได้9อะไรเนี้ยแล้วครูก็เอามาจัดเรียงลำดับโดยที่ครูแบ่งกลุ่มสูงกลุ่มต่ำกรณีถ้ามันคนจำนวนน้อยๆครูจะใช้ 50% นะคะ 50% เพราะนั้นครึ่งหนึ่ง5คนแรกถือว่าเป็นกลุ่มสูง H นะคะเลขที่6ถึงเลขที่10อันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มต่ำเป็น L N ในที่นี้ก็คือ5เราก็หามาทีละข้อ เช่นข้อที่1ข้อที่1จำนวนคน H เราจะเป็นเท่าไหร่ H ก็คือจำนวนคนในกลุ่มสูงที่ตอบข้อนั้นถูก ไม่ถูกสักคนก็คือ0นะคะก็คือ0จำนวนคนที่อยู่ในกลุ่มต่ำที่ตอบข้อนั้นถูกก็ไม่มีเลยก็0นะคะพอเราเอามาแทนค่าลงไปในสูตร นะ P ก็คือ H บวก L ส่วน 2N N คือ5 5คูณ2ก็เป็น10นะคะเพราะฉะนั้นอำนาจจะค่าความยาก0คือไม่ข้อนี้ตัดทิ้งแน่นอนเพราะไม่มีคนตอบได้เลย ข้อที่ 2 บ้าง h คือ 3 นะมีคนตอบถูกอยู่ 3 คนก็ h คือ 3 ส่วน L จำนวนคนตอบถูกในกลุ่มต่ำไม่มีก็ 0 เอามาแทนค่าตรงนี้นะคะ ก็ P ก็ได้จุด3อำนาจจำแนกจุด6ข้อนี้ใช้ได้ ข้อ 1 ตัดทิ้งแน่ๆนะคะแต่ข้อ2อ่ะใช้ได้อย่างเงี้ยค่ะ ข้อ3เอ้ยขอโทษข้อ 10 ก็ใช้ไม่ได้เพราะอำนาจจำแนกเป็น0อย่างเงี้ยเพราะนั้นเวลาข้อสอบนะคะออกเขาก็จะยกตัวอย่าง มาเป็นแบบนี้แหละว่า ในกรณีถ้าข้อ1เนี่ยถ้าตัวถูกนะคะโดยปกติค่าความยากกับอำนาจจำแนกเขาจะคิดที่ตัวถูกนะเราก็ดูไปเป็นคู่ๆไป มันจะต้องผ่านเกณฑ์ทั้งสองค่าถึงจะใช้ได้นะ ต่อไปนะคะวิธีการหาอำนาจจำแนกโดยใช้สถิติ T test อันนี้จะใช้ความแปรปรวนแล้วก็ค่าเฉลี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็คิด คำนวณหาค่า t แล้วเราก็เอา t ตรงเนี้ยไปเปรียบเทียบกับ t ตาราง หรือไม่ก็ถ้าคำนวณด้วยโปรแกรมสำเร็จรูป เราก็จะเปรียบเทียบค่า p value นะคะเทียบกับระดับนัยสำคัญที่เราตั้งขึ้น อีกแบบหนึ่งนะคะเป็นแบบอันนี้จะเป็นที่นิยมใช้กันในกรณีถ้าเครื่องมือเราเนี่ยเป็นแบบสอบถาม เราจะใช้วิธีการ หาความสัมพันธ์ระหว่างคะแนนรายข้อกับคะแนนรวม หรือเราเรียกว่า item total correlation นะคะก็คือเราจะดูความสัมพันธ์ระหว่างคะแนนข้อคำถามข้อนั้น กับ ข้อคำถามข้อที่เหลือทั้งฉบับยกตัวอย่างนะโดยเราจะใช้สูตรสหสัมพันธ์ของเพียร์สันหรือ RXY ยกตัวอย่างสมมติคุณมีข้อคำถามเกี่ยวกับการรับรู้ความสามารถของตนเอง 10 ข้อนะคะ แล้วครูจะหาค่า item correlation ของข้อที่1อ่ะครูก็ หาความสัมพันธ์ระหว่างคะแนนของข้อที่ 1 ครูก็เอาคะแนนผลการตอบของข้อที่ 1 มานะคะเป็นชุด x แล้วครูก็เอาผลอีก 9 ข้อ ผลรวมของคะแนนอีก 9 ข้อ ก็คือข้อ 2 ถึงข้อ 10 เป็นชุด y แล้วครูก็เอามา แทนค่าลงไปในสูตรสหสัมพันธ์ของเพียร์สันวิธีพิจารณาก็คือก็ต้องดูว่ามันมีค่าตั้งแต่ 0.2 ขึ้นไป แล้วก็มีระดับนัยสำคัญทางสถิตินะคราวนี้มาดูความเที่ยงตรงบ้าง validity ความเที่ยงตรงหมายถึงความสามารถของเครื่องมือที่สามารถวัดได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ตรงกับสิ่งที่ต้องการวัด ซึ่งเป็นคุณลักษณะหรือเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดนะ แบ่งออกเป็นอยู่ 3 ประเภทด้วยกัน 1 นะคะความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหา content validity อันนี้เป็นความสามารถของเครื่องมือที่วัดได้ครอบคลุมเนื้อหาและวัตถุประสงค์การวิจัย โดยปกติก็เขาจะใช้กับข้อสอบนะว่าข้อสอบเราออกเนื้อหาอะไรนะคะมีตัวชี้วัดอะไรบ้างแล้วเราออกครบตามนั้นไหม วิธีการตรวจสอบความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหามีหลายวิธี แต่ที่วิธีนิยมใช้กันที่เรารู้จักกันดีก็คือ IOC นะคะ The Index of Item Objective Congruence หรือ Item Objective นะคะ congruence index ก็ได้มี 2 ชื่อ เป็นการให้ผู้เชี่ยวชาญพิจารณาข้อคำถามว่าข้อคำถามที่เราสร้างขึ้นมันสอดคล้องกับ วัตถุประสงค์ จุดประสงค์ไหมนะคะ ถ้าสอดคล้องเขาก็จะให้คะแนนบวก1ถ้าเขาไม่แน่ใจเขาก็จะให้0หรือถ้ามันไม่สอดคล้องเขาก็จะให้คะแนนลบ1ประมาณนี้นะคะ ก็จากนั้นเราก็จะเอาคะแนนของผู้เชี่ยวชาญมาแทนลงไปในสูตรนี้ IOC เท่ากับ sigma r ส่วน n เมื่อ sigma r คือ ผลรวมของคะแนนความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญทั้งหมด ซึ่งจริงๆมันก็คือ x bar นั่นเอง มาดูตัวอย่างนะคะ สมมุติครูมีตัวอย่างนะ การตัวแปรคือการมองโลกในแง่ดี ครูใช้ผู้เชี่ยวชาญ 5 คนค่ะ ครูก็ช่องแรกครูต้องบอกความหมายผู้เชี่ยวชาญไปก่อนนะว่าการมองโลกในแง่ดีหมายถึงอะไร แล้วครูก็สร้างข้อคำถามมา หน้าที่ผู้เชี่ยวชาญจะพิจารณาค่ะว่าแต่ละข้อเนี้ย ข้อคำถามครูสอดคล้องไหม ปรากฏว่า 5 คนน่ะนะคะมีเห็นสอดคล้องอยู่ 3 คน ไม่แน่ใจอยู่ 1 คนนะคะแล้วไม่เห็นด้วยว่าข้อคำถามนี้สอดคล้องกับนิยามอยู่ 1 คน ก็เอา 3 คูณกับ 1 เนาะก็จะเป็น 3 ใช่ไหมนี่ก็จะเป็น 0 นี่ก็จะเป็นลบ 1 มันก็จะได้ 3 ลบ 1 จำนวนผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดก็คือ 5 ก็จะเป็น 2 ส่วน 5 หาออกมาละ 0.4 ซึ่งใช้ไม่ได้นะ IOC ที่จะใช้ได้ก็คือจะต้องมากกว่า 0.5 ขึ้นไป ข้อที่ 1.2 หามาแล้วค่ะ ได้ 0.8 0.2 ดังนั้นเราสร้างข้อคำถาม 3 ข้อสำหรับตัวชี้วัดนี้นะ มันจะใช้ได้เพียงแค่ข้อเดียวคือข้อ 2 ความเที่ยงตรงประเภทที่ 2 ความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้าง construct validity อันนี้เป็นความสามารถของเครื่องมือที่วัดได้ตรงกับโครงสร้างทางทฤษฎีของตัวแปร นะคะ เช่น ตัวแปรการมองโลกในแง่ดี ตัวแปรความรับผิดชอบ ตัวแปรความสุข ตัวแปรความเครียดอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวแปรเหล่านี้เขาจะมีความหมายในทางทฤษฎีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะนำตัวแปรเหล่านี้มาศึกษามาสร้างเครื่องมือ เราก็ต้องสร้างให้มันสอดคล้องกับทฤษฎี อันนี้ครูยกตัวอย่างว่าการมองโลกในแง่ดีของครูประกอบด้วยการมีมุมมองที่ดีต่อตนเอง ภูมิใจในความสำเร็จของตัวเอง มีความปรารถนาดีต่อตนเองและผู้อื่น และมองเห็นประโยชน์จากอุปสรรค ความยากลำบากและปัญหาต่างๆ เพราะฉะนั้นเครื่องมือเวลาครูสร้างเครื่องมือ มันก็ต้องสร้างให้มันครบองค์ประกอบทั้งหมด สำหรับการตรวจสอบความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้างมีหลายวิธีค่ะ วิธีแรกก็ให้ผู้เชี่ยวชาญตัดสินนะคะ แล้วก็เอามาหา IOC เหมือนกันนะคะ วิธีที่ 2 ใช้การวิเคราะห์ factor analysis นะคะ วิธีที่ 3 ก็ใช้เปรียบเทียบ known group เขาเรียกว่าเทคนิค known group คือการเปรียบเทียบคะแนนของกลุ่มตัวอย่างที่มีพฤติกรรม หรือคุณลักษณะของตัวแปรนั้นๆต่างกัน ยกตัวอย่าง สมมติครูต้องการสร้างแบบวัดความเครียด การจะดูว่าเครื่องมือวัดความเครียดของครูเนี่ยมีความเที่ยงตรงตามโครงสร้างไหม แล้วครูจะใช้เทคนิค known group ครูก็อาจจะเอาแบบทดสอบที่ครูสร้างขึ้นไปทดสอบกับ ผู้ที่มีความเครียดสูงนะคะ เช่นตำรวจจราจร กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มแรก แล้วก็เอาไปทดสอบกับผู้ที่มีความเครียดต่ำ คือผู้ที่ชิลๆมีความสุขนะคะ ก็คือเช่นอาจจะแบบนักร้องศิลปินอะไรเงี้ย หลังจากนั้นครูก็เอาคะแนน2ชุดนะคะมาเปรียบเทียบกันโดยใช้สถิติ t-test ถ้าผลออกมานะคะมันแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ นั่นแสดงว่าเครื่องมือครูมีความเที่ยงตรงเชิงโครงสร้าง ความเที่ยงตรงประเภทที่ 3 เราเรียกว่าความเที่ยงตรงเชิงเกณฑ์สัมพันธ์ criteria related validity อันนี้เป็นความสามารถของเครื่องมือที่วัดได้ตรง ตามสิ่งที่ต้องการวัดนะคะ โดยเทียบกับเกณฑ์ภายนอก จะแบ่งออกเป็นอยู่ 2 ประเภทนะคะ ก็คือความเที่ยงตรงตามสภาพ concurrent validity ก็คือเครื่องมือนั้นสามารถวัดได้ตรงตามสภาพจริงๆที่เป็นอยู่ของเด็กในปัจจุบัน ยกตัวอย่าง นะคะ สมมติ ครูสร้าง แบบวัดนะคะครูสร้างข้อสอบคณิตศาสตร์ แล้วครูก็สังเกตว่าเด็กนะคะคนหนึ่งเรียนคณิตศาสตร์ในห้องเก่งมากเลย เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้จะต้องทำข้อสอบของครู ได้คะแนนสูงนะ <laughs> ถ้าได้คะแนนสูงมานั่นแสดงว่าแบบทดสอบของครูมีความเที่ยงตรงตามสภาพ เพราะเด็กคนนี้ โดยจริงๆของเขาสภาพจริงๆของเขาคือเขาเรียนเก่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นทำข้อสอบของครูเขาก็ต้องได้คะแนนสูง ประมาณนี้นะคะ อีกอันนึงเราเรียกว่าความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์ predictive validity อันนี้เป็นความสามารถของเครื่องมือที่วัดได้สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการวัดที่เป็นจริงในอนาคต ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าสมมุติถ้าเราต้องการจะส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยมีความสามารถทางด้านดนตรี และต้องการดูว่าเด็กคนนั้นเนี่ยนะคะในอนาคตน่ะจะมีความสามารถทางด้านดนตรีสูงไหม นะคะโดย เราก็จะให้ทำการทดสอบด้วยแบบวัดความถนัดทางด้านดนตรีนะคะ ถ้าเขาทำได้สูง และหลังจากที่เราสอนไปแล้ว1ภาคเรียนหรือ1ปีเนี่ย เด็กคนนี้เนี่ยก็ยังมีความสามารถทางด้านดนตรีสูงขึ้น และถ้าเขาได้คะแนนต่ำ หลังจากที่เรียนไปแล้วนะคะ1ภาคเรียนหรือ1ปี นักเรียนคนนั้นมีความสามารถเท่าเดิม นะคะหรือต่ำกว่าเดิม นั่นแสดงว่าแบบวัดนั้นมีความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์ เราสามารถนำผลการสอบนะคะจากแบบวัดนั้นน่ะมาพยากรณ์ในอนาคตได้ เพราะฉะนั้นถ้าข้อสอบถามว่าเครื่องมือชนิดไหนนะคะควรที่จะมีความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์มากที่สุดอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบวัดผลสำเร็จทางการเรียนแบบวัดความสนใจแกดแพทอย่างเงี้ยสมมุติมีช้อยให้เลือกเนี่ยเราก็ต้องลองไปดูเนาะว่าเครื่องมืออันไหนมันควรจะต้องมีความเที่ยงตรงเชิงพยากรณ์อันนี้อยู่ในระดับสูงสุดนะคะ วิธีตรวจสอบความเที่ยงตรงเชิงเกณฑ์สัมพันธ์ชื่อก็บอกแล้วเชิงเกณฑ์สัมพันธ์ เขาจะคำนวณนะคะโดยการหาความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูล 2 ชุด คือข้อมูลที่เป็นคะแนนจากเครื่องมือที่นักวิจัยสร้างขึ้นคือข้อมูลชุด X กับข้อมูลที่เป็นคะแนนจากเครื่องมือมาตรฐานคือข้อมูลชุด Y หลังจากนั้นเราก็เอาไปคำนวณนะคะโดยการใช้สูตรสัมประสิทธิ์เพียร์สันหรือแบบจัดลำดับก็ได้ ถ้าผลหรือค่า correlation ออกมาสูง นั่นแสดงว่าเครื่องมือเราเนี่ยมีความตรงเชิงเกณฑ์สัมพันธ์นะคะ คุณภาพตัวสุดท้ายเราเรียกว่า reliability หรือความเชื่อมั่นนะความเชื่อมั่นเป็นความสามารถของเครื่องมือที่ให้ผลคงที่หรือมีความคงเส้นคงวานะคะ ถ้าสมมติมีการวัดหลาย ๆ ครั้งผลการวัดนั้นน่ะก็จะมีความคงเส้นคงวาไม่แปรเปลี่ยน แต่ถ้าสมมติวัดครั้งเดียวนะคะผลการวัดนั้นจะต้องมีความสอดคล้องภายในกันนะคะของแบบวัดนั้น ซึ่งวิธีการตรวจสอบอะมีหลายวิธีมากเลย วิธีแรก เขาเรียกว่าเป็นการสอบซ้ำหรือ test retest method อันนี้เป็นการดูความคงเส้นคงวาของผลการตอบนะคะที่ใช้แบบทดสอบ 1 ฉบับ สอบกับผู้สอบ 1 กลุ่ม แต่สอบ 2 ครั้ง โดยทิ้งช่วงห่างของการสอบครั้งที่ 1 กับครั้งที่ 2 ประมาณ 2 สัปดาห์นะคะเพื่อที่จะไม่ให้ผู้สอบจำข้อสอบได้เนาะและไม่ให้เวลานานเกินไปนะคะเพราะเด็กเขาจะเกิดการเรียนรู้เพิ่มเติม หลังจากนั้นเราก็เอาผลการสอบทั้ง 2 ครั้งมาหาค่าสหสัมพันธ์แบบเพียร์สัน ก็แทนค่าลงไปในสูตรนี้นะคะถ้าผลออกมาค่าสหสัมพันธ์มีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 1 ยิ่งเข้าใกล้ 1 แสดงว่าเครื่องมือเราเนี่ยมี reliability ที่ดีที่สูง วิธีที่ 2 ค่ะ การตรวจสอบหรือวิธีหาความเชื่อมั่นนะคะของแบบทดสอบนะ ประเภทที่ 2 ก็คือใช้แบบสอบคู่ขนานหรือ equivalent form method อันนี้เป็นการตรวจสอบความคงเส้นคงวาของผลการวัดของผู้สอบ 1 กลุ่มทำข้อสอบ 2 ฉบับจะแตกต่างกันกับวิธีแรกนะ วิธีแรก 1 กลุ่ม 1 ฉบับ แต่ว่า 2 ครั้ง แต่อันนี้ 1 กลุ่มนะคะวัด 2 ฉบับ แต่วัดครั้งเดียวนะคะ โดยที่ข้อสอบนั้นจะต้องเป็นข้อสอบคู่ขนาน ข้อสอบคู่ขนานก็คือข้อสอบที่วัดเนื้อหาเดียวกันจำนวนข้อเท่ากัน ลักษณะข้อสอบเหมือนกัน ค่าเฉลี่ยและความแปรปรวนเท่ากัน แต่เราจะวัดครั้งเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องการเว้นช่วงเวลาในการสอบ แต่ว่าเด็กก็จะเหนื่อยนะทำข้อสอบในเวลาเดียวกันเนี่ยต้องทำข้อสอบตั้ง 2 ฉบับอะเช่น ฉบับหนึ่งมี 40 ข้อนะคะ เพราะนั้นเด็กต้องทำ 80 ข้อ มันก็จะเกิดความเมื่อยล้า เขาก็เลยใช้วิธีการแบ่งครึ่งข้อสอบก็ได้ นะคะเราเรียกว่า Split Half Method อันนี้คือผู้สอบ 1 กลุ่มทำข้อสอบฉบับเดียวแล้วก็ 1 ครั้ง แต่เราจะนำผลการสอบมาแบ่งเป็น 2 ส่วน นะคะเช่นข้อสอบมี 40 ข้อใช่ไหมคะ สอบครั้งเดียวเลยกับกลุ่มเดียว แล้วเอาข้อสอบนั้นมาแบ่งครึ่ง แบ่งยังไง อาจจะเป็นข้อคู่ข้อคี่ก็ได้ หรือจะแบ่งครึ่งแรกกับครึ่งหลังก็ได้ 20 ข้อแรกเป็นข้อมูลชุด x 20 ข้อหลังเป็นข้อมูลชุด y แล้วก็เอาคะแนนมาหาสัมประสิทธิ์นะคะสหสัมพันธ์แบบเพียร์สัน ได้สหสัมพันธ์ได้ค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์แบบเพียร์สันแล้ว ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นข้อสอบครึ่งฉบับเนาะ เราต้องให้มันเอามาเป็นทั้งฉบับโดย take เข้าไปในสูตร Spearman Brown อย่างตัวอย่าง x y ได้จุด797นำจุด797มา take เข้าไปในสูตรนี้นะคะ ตัวนี้นะจุด797ก็ผลออกมานะคะ ก็ได้จุด ค่าสุดท้ายสุดก็คือจุด887ก็ถือว่ามี reliability ที่สูงมาก วิธีที่ 4 วิธีของ Kuder Richardson หรือที่เรารู้จักกันดีก็คือ KR 20 กับ KR 21 นะคะ อันนี้วัดครั้งเดียวกับเด็กกลุ่มเดียวเหมือนกัน แต่เอามาใส่ลงไปในสูตร โดยที่สูตร KR 20 เนี่ย มันจะมีค่า P ค่า Q เข้ามาเกี่ยวข้อง P คือค่าความยากนั่นแหละนะคะ คือสัดส่วนของคนที่ตอบข้อนั้นถูกแต่ละข้อ ก็คือจำนวนคนที่ตอบข้อนั้นถูกหารด้วยคนทั้งหมดนะคือความยาก Q คือ 1 ลบ P สัดส่วนของคนที่ตอบข้อนั้นผิด นะคะ เพราะฉะนั้น KR 20 จะต้องรู้ค่า P ค่า Q เนื่องด้วยสูตร KR 20มันอาจจะมีความยุ่งยากเนาะ เพราะมันจะต้องมีการคำนวณค่า P ค่า Q ใช่ไหมคะ คูเดอร์ริชาร์ดสันก็เลยพัฒนาสูตรใหม่ขึ้นมาเรียกว่า KR 21 อันนี้ไม่จำเป็นจะต้องมา พิจารณาค่า P ค่า Q ละนะคะ แต่เราจะมาดูค่าเฉลี่ยนะคะแทน มันก็ทำให้การคำนวณเนี่ยนะคะมีความซับซ้อนน้อยลง นะคะ แล้วก็คำนวณได้ง่ายขึ้นด้วย เพราะไม่จำเป็นจะต้องมาคำนวณค่าสถิติเป็นรายข้อ เราคิดทั้งฉบับก็ได้แล้วอย่างเงี้ย นี่ก็เป็น KR 21 แต่ยังไงก็ตามนะคะ KR 21 เนี่ยนะคะจะไม่นำค่าความยากของแต่ละข้อมาคิดเนาะ ดังนั้นค่าที่ได้ใน KR 21 เนี่ยก็จะมีค่าใกล้เคียงกับ KR 20 ในกรณีถ้าข้อสอบมันมีความยากง่ายใกล้เคียงกัน ก็คือสามารถใช้สูตรไหนก็ได้ แต่ถ้าสมมติค่าความยากง่ายต่างกัน สมมติข้อสอบนั้นมีความยากง่ายต่างกันเนี่ยนะคะ KR 20 จะให้ความน่าเชื่อถือนะคะมากกว่า KR 21 แล้วก็จะมีความเชื่อมั่นที่สูงกว่า KR 21 วิธีที่ 5 เราเรียกว่าสัมประสิทธิ์อัลฟาคอนบากนะคะอัลฟา วิธีนี้สามารถใช้ได้กับแบบทดสอบและเครื่องมือที่ มีการให้คะแนนไม่เป็น 0 1 เช่น แบบสอบถามความพึงพอใจที่ให้คะแนนแบบ rating scale ค่ะ 5 4 3 2 1 อะไรเงี้ย หรือข้อสอบอัตนัย เราก็สามารถที่จะเอามาคำนวณด้วยสูตรนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อสอบอาจจะถามว่า คุณครู A นะคะสร้างเครื่องมือที่มีลักษณะ เป็นแบบ ให้คะแนนไม่ใช่คะแนน 0 1 การหา reliability ที่เหมาะที่สุดควรจะเป็นข้อไหนประมาณอย่างนี้นะคะ สรุปแล้วนะคะ การออกแบบการวัดตัวแปรก็เป็นการระบุตัวแปรที่เราต้องการศึกษาในงานวิจัย ว่าจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง โดยที่เราจะต้องนิยามเชิงปฏิบัติการของตัวแปรตามตัวแปรต้นนะคะ ให้มันชัดเจนเป็นรูปธรรม วัดได้สังเกตได้ แล้วก็การสร้างเครื่องมือเนี่ยก็ต้อง ควรคำนึงถึงระดับของตัวแปรด้วย เช่น ตัวแปรที่อยู่ในนามบัญญัติหรือเรียงลำดับเนี่ย เครื่องมือก็น่าจะเป็น checklist นะแบบตรวจสอบรายการ ส่วนตัวแปรที่อยู่ในระดับอันตรภาคเนี่ยสามารถใช้แบบมาตรประมาณค่าก็ได้นะคะ ในคลิปหน้านะคะ เราจะมาพูดถึงการออกแบบการวิเคราะห์ข้อมูล นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ